ทุกคนเคยเจ็บจากคำพูดของคนอื่น เธอมันไม่มีวันสำเร็จหรอก จนแบบนี้จะไปรอดเหรอ เลิกฝันเถอะ ชีวิตจริงมันโหดกว่านั้นเยอะ แต่ความจริงคือคำพูดเหล่านั้นไม่เคยกำหนดอนาคตเรา สิ่งเดียวที่กำหนดได้คือ การลงมือทำของเรา หยุดโทษโชคชะตา หยุดโทษพ่อแม่ หยุดโทษอดีต แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราทำดีที่สุดหรือยัง เพราะบางครั้งเราติดอยู่ในคำว่า เพราะเขา เพราะมัน แต่ลืมไปว่าชีวิตเรามัน เพราะเรา ทุกคนมีสิทธิ์จะเจ็บ มีสิทธิ์จะเหนื่อย แต่ไม่มีใครมีสิทธิ์ขโมยความฝันของคุณ อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่น กลายเป็นกรงขังหัวใจ อย่าปล่อยให้คำดูถูกมากำหนดเพดานความฝันของเรา คนเดียวที่รู้ศักยภาพของคุณจริง ๆ คือ ตัวคุณเอง จงเปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นพลัง เปลี่ยนความโกรธให้เป็นแรงผลัก เปลี่ยนอดีตให้เป็นบทเรียน แล้วเริ่มลงมือ แม้จะก้าวเล็กแค่ไหนก็ตาม การเริ่มต้นเล็กๆ วันนี้อาจกลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า เพราะการลงมือสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรอให้เก่ง ไม่ต้องรอให้พร้อม จงเริ่มและเรียนรู้ระหว่างทาง ริสกิไม่ได้มาจากคนที่เก่งที่สุด แต่มาจากคนที่ไม่ยอมอยู่เฉย และลงมือก่อนใคร คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็น แต่จงพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า คุณมีค่ามากแค่ไหน คุณเกิดมาเพื่อบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพื่อยอมแพ้แค่เพราะคำพูดใครบางคนจำไว้นะ ฟ้าไม่ได้ให้พรกับคนที่แค่รอคอย แต่ให้พรกับคนที่กล้าลุกขึ้น แม้จะล้มมันนับครั้งไม่ถ้วน อย่าให้คำดูถูกกลายเป็นพันธนาการ แต่ให้มันกลายเป็นเชื้อเพลิงที่จะพาคุณพุ่งไปไกลกว่าที่ใครคาดคิด หายใจลึกๆ แล้วลุกขึ้นใหม่ เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อจมอยู่กับคำของคนอื่น คุณเกิดมาเพื่อเขียนเรื่องราวใหม่ที่เป็นของคุณเอง ชีวิตจะเปลี่ยนได้ ก็ต่อเมื่อคุณหยุดโทษและเริ่มลงมือ และเมื่อคุณเริ่ม ฟ้าจะเริ่มขยับ เพื่อช่วยคนที่ไม่ยอมยอมแพ้ ติดตามแรงบันดาลใจดีๆ ได้ที่ช่อง Hayat Zamzam อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดกำลังใจใหม่ๆ ที่จะมาเติมหัวใจคุณ